ครับครับครับ ผมมีเงินสดบ่
สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่าน FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของเซลติ๊กแสนเจริญแทรกเตอร์ อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2566 ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตรายการขายออกนะคะ
ครับครับครับโอเคโอเค
จัดส่งคูโบต้า L5018DT ค่ะ ขายออกแล้วนะคะ รุ่นคูโบต้า L5018DT ปิดการขายแล้วนะคะ วันที่ 6 ธันวาคม 2566 ค่ะ ก็ขอขอบคุณ SC ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ FC มาลองรถถึงร้านเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็ จัดเต็มเลยนะคะ แต่งหล่อแต่งสวย เปลี่ยนยางใหม่4เส้นเลยนะคะ วันนี้ก็จะจัดส่งให้ ลูกค้าอยู่สุรินทร์นะคะอำเภอเมือง มีใบด้านหน้าแล้วก็ผานพวน5นะคะ ตาช้าง วันนี้มาอัปเดตรายการขายออกนะคะ L5018DT ขายออกแล้วนะคะ ทางร้านก็แต่งสวยแต่งหล่อให้ครบเซตเลยค่ะ กระจังหน้าตัวไหนที่แตกนะคะ ทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่ ท่อทางร้านก็แถมให้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าแสนเจริญแทรกเตอร์ ไว้ใจในสินค้าของเรานะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะ ขอบคุณ FC ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ก็มีรถไถคันไหนเข้ามาใหม่ ก็จะเอามาลง YouTube ให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ